สวัสดีครับ ผมตอง ThoRpido นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่มาเตือนเพื่อนๆนะครับ ว่าอย่าลืมไปทำแบบสอบถามนะครับ ทำแบบสอบถามแล้วได้อะไร เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันจะมีปุ่มแบบสอบถามอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างๆ เอ็ม วี พี ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวเกมมันก็จะเปิดเป็นหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ค้างนะครับ แต่ว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมา มันก็จะบอกว่าเออมันมีอะไรบ้าง จี วี จี นี่ก็เลือกภาษาก่อนนะครับ ก็เลือกภาษาไทยไปเลย พอใจไหม ก็ไม่พอใจนะ เพราะมันแหลกอะ <laughs> แหลกแล้วมันมองไม่เห็นคนที่มาตีหินด้วยนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วก็ต้องพูดกันตรงๆเนาะ อ่า คุณคิดว่าระบบอินเทอร์เน็ตนี้ โอ้แย่กว่าเดิมเนาะ แย่กว่าเดิม เพราะว่า week ก่อนเนี่ยมัน มันแหลกแต่มันยังเห็นคนไง มันก็ยังแบบว่า ตีตีคนได้กันหินได้นะ แต่ week นี้โห มันไม่เห็นเลยอะ่ะ มันเหมือนเราเล่นกับผีอะ่ะ อ่ะ คุณคิดว่าด้านใดของ จี วี จี ต้องปรับปรุง อืม ยังไงดีอะ เอาไหนดีอะ อืม วุ่นวายแล้วกันเนาะ แยกได้ยาก รางวัลยังดึงดูดไม่มากพอไม่มีแรงจูงใจ อ๋ออ่ะ อาชีพไม่สมดุลบางอาชีพอ่อนแอ อืม นี่นี่นี่น่าจะอันนี้นะครับ กระตุก อ่าฮะ อื่นๆอ่ะ มองไม่เห็น ผู้เล่น คิวอื่น เออมองไม่เห็นนะครับ คุณทราบวิธีไหม เออก็ปรับได้นะ ปรับตรงฟีเจอร์ตรง Guild War จี วี จี นะครับ เข้าใจไหมอ่ะ เข้าใจไป เข้าใจ คุณมีความรู้สึกอย่างไรต่อรางวัลหรอ อืม มันก็ไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่นะ ได้พวกเหรียญกงเหรียญคิวอะไรมานะผมว่า แต่ก็ได้ง่ายอยู่ คุณมีข้อคิดเห็นยังไงบ้าง อืม ผมว่าอย่างแรกควรจะลดเอฟเฟกต์นะ ลดเอฟเฟกต์ skill ต่างๆก่อนเนาะ อ่า แล้วก็ อาจจะ ไม่ต้องแสดงชื่อ ตัวละครก็ได้ เพราะว่าบางทีมันแสดงชื่อแล้วมันทำให้แหลกอะไรเงี้ยมันใช้เวลาประมวลผลนานก็ อาจจะ แสดง ฝั่งเดียวกันเป็น สี น้ำเงิน ฝั่งศัตรูเป็นสีแดงแค่นี้ก็น่าจะพอละ แต่ว่าแล้วเราจะไม่เห็นว่าเป็นใครเนาะ ศัตรูเขียนไงวะ งี้ปะ ผมก็จำไม่ได้ อ่าฮะ สีแดง อ่ะปึ๊บแล้วก็ submit ไป โอเคก็เรียบร้อย thank you นะครับมันก็จะพากลับมา ที่ตัวเกม แล้วตัวเราก็จะตายถุย โอ้ไม่ตายนะครับอ่ามาดูกันว่าได้รางวัลอะไรบ้างมันจะส่งมาทางกล่องจดหมายนะครับก็ จะได้เป็นเอ่อ ชิ้นส่วนอาวุธเงานะครับก็ เอามาใช้อัพอาวุธเงาได้เนาะ ปุ๊บอ่าก็เลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรนะครับ ผมว่าคงว่าจะเอาโล่อันนี้แหละนะ โอเคก็ คลิปนี้ก็ แค่มาเตือนเพื่อนๆว่าเออมันทำแบบสอบถามนะครับ แล้วมันก็จะได้ เอ่อ อาวุธเงานะครับแล้วก็มาเลือกเอาว่าเราจะอยากได้อะไรนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ เพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ว่า จี วี จี Guild War เนี่ยมันควรจะมีอะไรปรับปรุงบ้างอย่างที่ผม ทำให้ดูไปนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ